วันนี้ค่ะเป็นไงคะเห็นเพื่อนๆทั้งสองคนมาเป็นร่วมมาเป็นพรีเซนเตอร์ในงานนี้
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้เหมือนครอบครัวลาทไวไลท์ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าเรายินดีกับเพื่อนที่
อืม
ใช่
แบบเขามายืนอยู่ตรงนี้อะ
อืมอ่ะพี่มาลูก
ใช่ก็ทั้งสองคนก็น่ารักแล้วก็เหมาะสม character เหมาะสมกับรสชาติ
ใช่
วันนี้ร่วมยินดีแล้วแล้วเมื่อไหร่ล่ะซีรีส์เราอ่ะ
ก็นั่นแหละหนูคิดรอแล้วนะว่าถ้าน้ำตาล
ยังไงอ่ะ เออ
ว่า
ฟิล์มเนี่ยจะออกเป็นรสชาติอะไรดี
เออพร้อมไหม
อะไรนะคะ
พร้อมเลยไหม
ก็ค่อนข้าง
ถ้าสมมติเปรียบเราสองคนต้องเป็นรสชาติน้ำเป็นโออิชิรสชาติอะไร เออ
คิดมาแล้วค่ะก็คือโออิชิ
ยังไง เออ
น้ำตาล 0% รสชาติ
ใช่
มะม่วงน้ำปลาหวาน
โอ้โห
ไม่คือเราชอบกินมะม่วงอาจจะไม่ไปถึงน้ำปลาหวานแต่อาจจะเป็นรสมะม่วงเพราะว่าก็เหมือนตอบโจทย์กับเมืองร้อนประเทศไทยเราด้วย
อ่า อ่า เออ เออ
เป็นไปได้
ให้ความสดชื่นถูกไหมล่ะ
เออ เออ
ไปได้
ดีไหมคะกินไปกับพี่เขา
ก็
ถูกเราชอบกินมะม่วง
กินเนี่ยกินด้วยกัน
มะม่วงน้ำปลา
เหมือนกัน
ใช
หวาน่ลองดูเผื่อเราจะได้รสชาตินี้
ใช
ในอ่นาคตเออ
ฝากโออิชิพิจารณาด้วย
ด้วย
<laughs> อ่ะถามถึงเรื่องซีรีส์บ้างค่ะทั้งสองคนใกล้แล้วเนาะ
ใช่ใกล้แล้วค่ะน้ำตาลฟิล์มพร้อมที่จะพุ่งชนโลกเร็วๆนี้ค่ะดาว
ไกลมากๆ
เออ
พลูโต
ดาวพลูโต
ระยะทางค่อนข้างไกลแต่เดี๋ยวกำลังจะเข้ามาพุ่งชนโลก
อืม แสดงว่าเราก็นั่งนับถอยหลังสิว่าอีกไม่กี่ อืม
ใจเต้นเลยอ่ะพูดอย่างเงี้ยมันก็อีกไม่นานเกินรออย่างที่บอกว่าในปีนี้แน่นอน
อืมอืม อืม อืมแฟนๆในโลกโซเชียลก็แบบพยายามแบบอยากรู้ว่าตัวอย่างนู่นนี่นั่นอยากรู้เรื่องราวของ part ซีรีส์เราพอจะ spoil ได้ไหม
นิดนึงแบบหมายถึงว่า
นิดนึงนิดนึงเออ
ไม่ต้อง spoil มากแต่เล่าแบบว่ารสชาติความเป็นพลูโต
เออหลังจากที่เราได้ไปทำงานมาแล้ว
คำว่าครบรสน่าจะ
อืม
ครอบคลุมทั้งหมดไม่ได้แค่เคมี
อืม
ขนลุกเลยอ่ะ
แต่ว่าเป็นแบบพล็อตเรื่องอะไรเงี้ยน้องฟิล์มว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ
อืม อือฮึ
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่า รสชาติเนี่ยก็จะมีความหอมเหมือน
เออ
ข้าวโพดฮอกไกโด
เออมาแล้ว
แต่ก็ยัง
theater ต้องมาแล้ว
ไม่อย่างที่น้องฟิล์มบอกว่าจะมีความครบรสนะอย่างที่
เออเออเออ อืม
ด้วยช่องเรื่องทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นโรแมนติกดราม่าซึ่งก็เข้าทางเราสองคนอยู่แล้วเพราะว่าเรา
โรแมนติกดราม่า
อืม
ค่อนข้างถนัดดราม่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม
ขมก็ขมไปเลยหวานก็หวานไปเลย
อืม
ใช่
คือน้ำตาลว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำหรับพี่นะจะเป็นอีกหนึ่ง masterpiece ชิ้นงานของน้ำตาล
อืมกดดันไหมอะพอมันเป็นคู่ครั้งแรกของเราด้วยเออ
เอ่อ
พูดได้พูดได้
ไหนบอกกัน ถามว่ากดดันไหมมันก็
อืม
กดดันก็ยอมรับว่ากดดันแต่ก็พยายามจะเปลี่ยนแรงพวกนั้นมาเป็นแรงกำลังใจมากกว่า
อืมอืม
ใช่ก็ดีใจที่มีคนแบบคนรอดูอะไรคนติดตาม
อืม พี่น้ำตาลคอย support ยังไงบ้างจ๊ะเออ
คอย support ยังไงจริงๆเขาก็ support ทุกอย่างแบบคนคอยเช็คแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรความสมบูรณ์อะไร
เออนี่ขนาดเมื่อกี้ผม
นิดนึง
ไม่ได้เลย
เออไม่ได้
ไม่
ไม่ได้เลย
เลยนะ
ได้เป็นแบบ
ไม่ได้เลยเหรอ
OCD
เออ
นิดนึง
จริง ริงเหรอแสดงว่าเราติด กับการที่คอยดูแล support
คือเราก็จะรู้สึกว่าเราอ่ะจะไม่ชอบให้สมมติว่าผมไม่อยู่อย่างเงี้ย
อ่ะไม่ได้ละ
เรารู้สึกว่ามันไม่เป๊ะภาพน้องออกไปก็จะอยากให้น้องสวยเหมือนกัน
ไม่เป๊ะ ไม่เป๊ะ แสดงว่าเขามีระเบียบ
ค่อนข้างค่อนข้าง
มากมั้ย
นิดนึงเพราะว่าเราเคยที่จะแบบว่า
ดุ เออ
ผมหนึ่งเส้น
อืม
พ่วงกับ cut หรือ keep roll เพียงแค่ว่าผมหนึ่งเส้นอะไรเงี้ยน้องก็เลยแบบไม่ได้ต้องเป๊ะก่อน
อือฮึ อือฮึ
ไม่ได้แล้วตรงเนี้ยหนึ่งเส้นเลยของจริง
<chuckles>
ใช่เพราะว่า
หนึ่งเส้น
แค่แบบได้เส้นเดียวอ่ะ
เออ ไม่ได้
เราก็จะแบบพี่มาทำอันนี้ให้หน่อยนะเพราะเราเคยโดนแบบ
เออ
cut เห็นได้หลุดออกมาอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะแบบเปนิดนึง
แสดงว่าติดไปใช้ชีวิตประจำวันเลย
ด้วย
อือฮึ ดุไหม
หมายถึงอะไรนะคะ
ดุไหมคะ
ไม่นะไม่ดู
เออ <chuckles> ไม่นะ
ไม่ดูกลัวน้องจะตาย
ทำไมถึงกลัวน้อง
กลัวแบบไม่ได้กลัวแบบนั้นแต่เรียกว่าเกรงใจดีกว่าแบบหลายๆคนจะชอบพูดว่าแบบเอ้ยน้ำตาลอ่ะกล้าแบบ
อืม
attack กับทุกคนเลยในค่ายอะไรเงี้ยยิ่งเป็นเพื่อนผู้ชายยิ่งแบบไม่กลัวแต่ทำไมแบบถึงยอมให้น้องให้คนเดียวอะไรเงี้ย
เออ ทำไมอ่ะ
คือ เกรงใจรู้สึกว่าแบบน้องฟิล์ม เนี่ยนึกออกปะน้องฟิล์มก็คือแบบน้องฟิล์มที่แบบหน้าทนุถนอมเรารู้ว่าถ้าสมมติว่าเรา
ทะนุถนอม
attack เข้าแบบนั้นไปอ่ะเราจะเข้าไม่ถึงความเป็นน้องฟิล์มแน่นอนก็รู้สึกว่า
เอาง่ายๆคือยอมปรับตัวเอง
ยอมปรับใช่คือเราปรับกันทั้งคู่น้องฟิล์มก็ยอมรับในความที่แบบมันก็จะมีบางงานที่น้ำตาลแบบเอ้ยฟิล์มเงี้ยน้องฟิล์มก็จะตลก
เออ แสดงว่าคนละ mood อยู่กับแต่แก๊งเพื่อนก็คือจะแบบสู้เลยแต่ว่าพออยู่กับน้องก็คือจะ
จริงๆเดี๋ยวนี้ก็ชอบแกล้งน้องแล้วน้องก็น่าจะชอบน้ำตาลในเวอร์ชันนี้
เหมือน อ่ะสุดท้ายค่ะ
ขออนุญาตเดี๋ยวถ่ายภาพเลยนะคะ
ฝากใช่ไหมคะ
ได้เลยฟัง
ได้
ฝากผู้ฝากก่อนเลยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ pluto นิทานดวงดาวความรักค่ะได้ดูเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
ฝากด้วยนะคะ